สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองน้องอู่ล้องชานเนาะตอนนี้ยังอยู่ที่เวียงจันทน์เนาะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้หันมาสวนโต่ยโย่ยแต่เช้าๆพุ่นน่ะมาตั้งแต่ตอนหกโมงพุ่นน่ะ แล้วก็เฮ็ดเวียกมื้อนี้ไปปลูกข้าวโพดเอ่อปลูกข้าวโพดแต่ว่าเมื่อกี้ไปเอาน้ำกับอันไปล้างผักมา เพราะว่าแถวอยู่สวนนี้ยังบ่ทันมีน้ำแล้วก็ยังบ่ทันมีไฟ อยากได้อันเดียวต้องเอามา น้ำนี่เอามาได้อยู่แต่ไฟเอามาบ่ได้ฉะนั้นทุกคนต้องซากแบกมาให้เต็ม อันนี้อยู่หลังนี่ก็คืออ่ากำลังต้มซีนเนาะเซตของกินกินสวย ตอนนี้ก็อยู่อ่าอยู่เถียงอยู่เถียง นี่ นี่ อันนี้ก็เป็นตัวเอง นี่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเถียงตัวแต่ว่าเบิ่งอยู่ในคลิปนะทุกคนมันคือหลังน้อยเด้แต่ว่าโตจริงนี่ละแม่นบอกเลยว่าหลังหลังเยอะบ่มันบ่แม่นเป็นหลังน้อยๆเด้เป็นหลังเยอะมื้อนี้มาก็มีโต้ยมีแม่ซุก มีพ่อสดแล้วก็มีป้าพันแล้วก็มีไอตีเนาะมีไอไอตีเดอะฮีโร่ลาว
มาฟันตลอดเลย
อัน <laughs> ถล่มบ่ได้เด้มาส่วนแล้วก็มาหาหน่อเนาะอันนี้เป็นหน่อที่อู้หาแล้วอู้ปอกไงที่ได้
จำไหล
ประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้จะเป็นของอ่าป้าพันเนาะที่หามา แกงว่าตุ้ย
ฮะ
หน่อนี่นะ แกงธรรมดาได้บ่มีข้าวเบื่อเด้ได้
เอาเพิ่มเฮ็ดจังดีวะ
นี่
ไปลวง
โห
เบิ่งเบิ่งแป้งก่อน
แม่ซุกกับป้าพันกำลังอ่าซักข้าวโพดอยู่ อืม
ใส่บ่นี่
เดี๋ยวจักน้อยกะอันนั้น จักน้อยก็มากินข้าวเนาะอืม บริเวณสวนกะ เห็นแต่ในคลิปตอนนั้นก็ได้ แต่ว่าสวนก็ยังเป็นสวนอีหลี ยังเป็นโคกโคกหนองนา ยังเป็นโคกแท้ๆคุณ อันนี้เบิ่งโคกเด้อ นี่ เอาเนื้อเสื้อได้นี่
อันคาดว่ามันอัน แม่ว่าคาดว่ามันแกงนอบ่ได้หลายบ่อนล่ะก็เอาใส่หม้อต้มซีนเลยบ่ซั่น
แม่นนะ เออ โอเค โอเค ไม่อย่าง
สบายดี
<laughs> บ่
บ่ได้มาอยู่ซองนี้ดนแล้วเนาะ
ดนเตอร์วะเนาะ
ดนละมื้อนี้ไหม พากันเฮ็ดสวนเฮ็ดตูบคือเก่า แต่ละมื้อก็บ่มีหยังละมีแต่ตูบนี่แหละคู่มื้อนี่
อ้าวตั้งแต่มืออัน ตั้งแต่มืออันแยกกันพวกเราก็บ่ได้อันบ่ได้อันนั้นเลยเนาะ
แม่น
ตั้งแต่มือแยกกันแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปไว้เลยเนาะ
บ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้หยังเลยมื้อนี้ก็มีโอกาสดีเนาะเพราะว่าอูก็ได้มาส่งตุกแน่แล้วก็
เออเพราะว่า
เพิ่นมาซื้อรถใหญ่ใหม่แน่เนาะ
เออ บ่ได้ตั้งใจมาซื้อ
ก็เลยว่า ก็เลยว่าโอเคซะก็นัดกันมาลิ้นสวนนิดนึงเพราะว่าแต่ว่าตุกนี่ที่จริงนัดนัดไว้บ่ก็บ่ได้นัดไว้เพราะว่านัดดึกโพด
อืม แม่น
ทวิตว่าคนที่มาหลายก็โอ้ยคือเพิ่นคือสิบ่มาตินะแล้วก็ลองถามเบิ่งไปมาพัดมาบัดอูแซดหาตุกล่ะตุกก็พัดบ่ตอบล่ะเพราะมันดึกโพดล่ะ
เออบ่แม่นตอนตอนเช้ายังพอตื่นนอน
ก็เลยว่า ก็เลยว่ามื้อนี้ก็เลยว่ามีแต่อูแล้วก็มาที่จริงว่านัดนัดคนมาหลายเลยแต่ว่ามื้อนี้คนก็บ่มาเนาะเนื่องจากว่า
เป็นวันศีล
อ่ะเดี๋ยวเขาก็จะว่าเอ้ามันสิพวกตัวคือเฮ็ดผัดว่าเวรกรรมอีก
เออ บ่เป็นหยัง
กะที่จริงอยากเล็งอยากเล็งให้ไวที่สุดเพราะว่าคันเฮาพักไว้มันก็พักไว้โดนโพดนะเฮาอยากเล็งให้มันแล้วแล้วก็จึงสิได้มีโอกาสไป
เออไปเที่ยวแม่นบ่
ไปเที่ยว
ตัวไปสิไปเที่ยว
เพราะ
อ่ะ
แม่น
เดี๋ยวสิปอกนอก่อน
อันนี้ก็นอประพันธ์หามา
นี่ แมนอันนี้เป็นนออูหาอันนี้เป็นนอนอประพันธ์
เอาเฮ็ดหยังเฮ็ดซะเดี๋ยวตัวสิไปเฮ็ดเวียกก่อน
เดี๋ยวหลังจากที่กินข้าวแล้วล่ะหลังจากที่กินข้าวแล้วอูสิพาเบิ่งสวนโต้ยเนาะว่าเป็นแบบเดียวแบบเดียวเนาะลองลองเบิ่งนำกันสิรีวิวแต่ทางเข้าพุ่นออกมาเนาะให้คนคนเบิ่งแต่ว่าเบิ่งในคลิปนะค่อยคิดว่าตูบเจ้านี่มันน้อยๆน้อยๆคือแบบประมาณเนื้อที่ประมาณสามคูณสี่อะนะซื้อนะอันนี้เท่าไหร่
อืม ตัวนี้วะ ตัวนี้รวมรวมนี่ละแม่น สี่สี่เมตรสี่เมตรครึ่งบ่แล้วทางนี้ห้าเมตร
อืม แล้วคูณเท่าไหร่ โอเคสี่คูณห้า อืม
เฮ้ยทางนี้ห้าเมตรทางนี้สี่เมตร
เอออ่ะโอเค
หลงหลง
กินข้าวกินน้ำก่อนและจะค่อยอันนั้น
โอเคโอเค เฮ็ดไป
เออคือมือแล้วว่า
ที่จริงมันก็ล้างไปแล้วแต่ว่า
ดีวันนี้
เอาปะกับขี้ฝุ่นมันถือ
นอนเอแลดอาลาดเต็ม
อืม ไม่สุก
เกี่ยมอย่างนี้เกี่ยมอย่างนี้
ฮะตำหุ่ง
ออนไลน์ออนไลน์
แหม
ออนไลน์ออนไลน์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไม้ลองซูมมึงก่อน
กับกองไม้ กอง
ซูมได้โอ
ฮะ มันมันต้องตัวนี้
ฮะอ๋อพอมันนอกเองเนาะ
<laughs>
สันว่าแล้ว สันต้องมันนอก
นี่ มันต้องค่อยๆซูมเข้าไป
เธออย่าซูมหลายนะเวลาสั้นใส่
ว้าว
เวลาสั้นใส่แป้งนัวเธออย่าซูมหลายนะ
<laughs>
ฉันทำปูได้บ่
เออเนาะแอมปูโต้ไอมาดู
ปูไหม
นี่ในค้างค่ะนี่
ใส่น้ำปูเข้ามา
เออ
อ้าวอันนี้น้ำปูออกมาแต่หงสาพุ่นเด้อนี่เด้อ ก็คือกะปินั่นเองเนาะ <laughs> น้ำปูในกองกะปิ
กะปิก็เอามาบ่พอแป๊บนึง
บ้านๆเนาะ เฮ็ดกินอยู่หัวอยู่สวนมื้อนี้ สิมามีเมนูหลายๆอย่างเลยบ่ว่าสิเป็นตำมักฮุ่งคั่ว
ฟองบก
คั่วผักบงแล้วก็แกงเนาะที่ว่าครบเซตแล้วมื้อนี้นี่
นี่ยังเหลืออีกเมนูหนึ่งบดเฮ็ดนี่
เมนูหยัง
เด้
เมนูเขียว
สาลายผัดพริกไทยดำ
กาดหัดจะไปซื้อผักอีเลิศเนี่ย
เออ
อ้าวคืออันนั้นเนาะ
ยูเซอร์พักอีเลิศ ยูเซอร์พักอีเลิศ
เอามา
เจ้าเก็บมันไปสิ
แน่
เก็บไปไว้เสือวะ เสือถุงไว้ทางเดียววะ
โอ้
ยาย ไปเล่นไปเล่นอย่าผักอีเลิศ
ได้วัน
<laughs>
นี่เห็นบ่ทุกคนหลังจากตำตำไปแล้วมันก็สิเริ่มดำเนาะนี่เพราะว่าน้ำปูบ่ฮู้ว่าฝั่งไทยพุ่นเพิ่นสิกินบ่คันว่าภาคอีสานก็น่าจะกินคือกันเนาะ
แมน บ่เหนือเหนือกินเหนือกินน้ำปูแมนภาคอีสานก็กิน
เหนือวะ แหม
นำปูเจ้าบ่เห็นอ่ะยูทูบเบอร์ไทยอ่ะเอาลงกีตาร์แต่นำปู
อืมโอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
อยู่ TikTok พูดบอกกันละซีไหมต้อยไอตี
ชวดเลย คิดว่าแซ่บเลย
อืมบ่พอบังนัว
โอ้พอเป็นนัวอีกละ
มันยังไม่อูมามิ
มันยังไม่อูมามิจางไปวะ บุส้มบ่วะ
มีกล้องไมค์ก็เลยลองซูมซูมแล้วทุกคนเอาวะอ้าวมีคือซูมพิลึกแท้
อู้อู้ฮะน้ำยูทูบเป๊ปซี่นะน้ำปลาแดกอันตั้มปลากล้วยนะ
อืมเอามาเอามา
มันหวานหอมได้ตัวน่ะ
ไม่แม่นนะคุณเอาเป๊ปซี่ไปทอกเสื้อบัวใดเลย
อ๋ออ๋อนี่เอา
เออฮอนฮอนเด้
ปลาแดกเป๊ปซี่เนาะ
ฮอนฮอนได้ตัวนี้น้ำตำมะฮงอันปลากล้วย
อืม เอาเอาเอา
มันหวานได้
คุณท
หวาน
นี่
ำส้มตำใส่เป๊ปซี่ได้อร่อยมาก
ได้นัวได้ได้
คุณมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะเอา
เป็นมาสเตอร์เชฟได้แล้ว
อืม <laughs> เบิ่งเอาแท้เอาว่านะเบิ่งรายการเนี่ย
มันคือสุดยอดความคิดสร้างสรรค์ ทำส้มตำใส่แป๊บ
เกลือเด้อนะ
โอ้เกลือวะนี่น่ะ
เกลือเด้อเกลือเด้อ
ป้าสารคิดว่าแป้งนัวกำลังมาซีเซอร์ตายแล้วเนาะเกลือ
ตายตายตาย
กองอยู่กองเด้ข้างหลัง
อ๋อเดอยู่กอง
เสียเมิดเสียสูตรเมิดอันนี้ของแท้นะอ๋ออ๋อ
ตัวน่ะ
แม่
เอาอยู่กองข้างหลังอ่ะเด้แป้งนัว
โอ้
แม่นแล้วอันนี้กับแม่
กลับนะ
อันนี้ก็เอาสบายกว่า อืม
แต่คงจะอูมามิบ่พอครับว่ะ
โอ้บ่พอบ่นี่วะ
<laughs>
กลับไปยางราคาลอย
บ่อันปลาแดกอันนี้ก็นัวแล้วนี่ปลาแดกปลากล้วยนี่
เนาะ แซ่บบ่แซ่บเด้อแม่สุกเด้อ
อืม
มาเล่นซะละวะ
เสื้อละเด้
แซ่บสุดกับแป้งนัวนี่แหละ
สร้างว่า คนต่ำก็
มามาพอลงมาลงมา
ชิมตัว
吃饭吃饭
อื
吃饭เลย
มกากาเออ
เนี่ยคิดคือบ้าน
เอา กากาโลดิไอ
แซ่บแซ่บ
ไปต่อบ่ได้เลยกาการอน
จิกาจิกาจิกินเนอร์
ฮัลโหล
อืม
จะบอก
กากาโล
นี่สภาพร้อนเทิงมันแล้ว
บ่คือ
อืม
บ่แม่นเมื่อยแดดฮ้อนก็ต้องนอน
หอมปู
ป้าตื่นมาเล่นต่ำไปเลย
แดดฮ้อนก็นอนแดดดับก็ไป
ใส่รถใส่รถจึงไปปลูกอยู่ในท้องต่อ
เออ
แน่
มื้อหน้า
เอาละ
มื้อหน้าเด้อมื้อหน้าอย่าพามาใช้สาลี่นี่
ไป
เมื่อไหร่แม่จะพาจะมาปูสาลีมาเนี่ย
นี่
นี่
ร้อย
โอเค
เยี่ยมเยี่ยม
ไป
แน่อาหารเฮาในมื้อนี้
มีตำบักหุ่ง
กำหง
อัน คั่วผักบง แล้วก็แกงซีน
บุงจางจืน
ขาลาย
อะไร
มีเมนูพิเศษเนาะ
ผัดพริกไทยดำ
ขาลายผัดพริกไทยดำ
บุมีจ้อยนั่นไง
มื้อนี้ก็ถือว่า อาหารครบเซตเลย
เขาจะตุ้ยไปนำกัน
มาต้วยมาแล้วกินอันเดียว
กินแบบรวมหมู่
ตัวมากินสมหอหนึง
ประมาณนึงแกงนัว แล้วก็แจ่ว
เบลลี่นั่นพิดกันย้อนผู้นึงอยากกินประหยัดเงินอยากกินแต่ซีนกับข้าวมีซีนซื้อซีนอันสวรรค์นี่เนาะแล้วเพิ่นไปซื้อข้าวห้าพันแล้วกินแล้วแล้วผู้เนี้ยที่ตายอยากกินข้าวเปียกฮ้อนๆอยากกินอันเดอร์มันแบบมีแห้งนะ
เออ
เออฉันที่จริงอยากกินข้าวที่กินซีนมันกับนางกินซีนกับข้าวเออกินข้าวเปียก
เงินหัวใจรวม
อืมอืมก็ใจลงพลยากเลยกินอุ่นเนาะ
บ่มันมันก็อยากกินข้าวแด้บ่อยากกินข้าวเปียก มันบ่อยู่ท้องบ่ได้นะ
อืมแม่
มันแซ่บอยู่แต่มันบ่อยู่ท้อง
มันบ่มีแห้งอ่ะกินเจ้าของแห้งๆอ่ะค่ะบ่มีน้ำหดน้ำรุ่นอ่ะ
ชอบกินข้าวสิ้นแบบกินน้ำราดให้
อื
มีน้ำมาติ
อืม
คันสิว่าซั่นก็เอาข้าวมันโรยกันโหยข้าวเปียกกินในข้าว
แมนเอานั่นก็ได้ละเตาแก๊สเขาก็มีเอา
ให้คือคนมุ่งนี่เขาเฮ็ดนะเป็นตาแซ่บเลย
อ้วก
เอาอันถ้วยแล้วก็เอาอันข้าวลงเอาน้ำลงแล้วก็เอาแจ่วกับซีนแห้งเลยเขากลับนะ
เอาผักบงมาเลย
ตักข้าวกินงามๆแล้วเขาก็เอาซีนแห้งนะ
ผักบง
เจ๊กแล้วก็ เอาซีนไปจำตัวแจ่วแล้วก็กินแล้วก็ตักข้าวอันอยู่น้ำละลานกิน
แม่น
แซ่บกว่า
มันร้องคอเลย
มันเป็นเมนูอันเมนูฮิตที่ว่าถ้าทุกคนกลับบ้านกลับเมืองเขาว่าตอนได้กินเมนูนี้เขาว่ามีหมูยวน เฮียนอันกันยาเขาบอกฟัง
คันบอกกินเด้
มันเป็นเมนูที่คือทอดอ่ะนะ
อืม
น้ำอยู่เวียงบ่คือน้ำอยู่บ้านอีกเด้
บ่คือน้ำอยู่บ้านอีก เป็นอย่างน้ำอยู่บ้านแล้วเป็นยังไง
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติด
นี่อู้ไปถึงวันนี้เขามอไหม
เอาเลยเอาเลย
ำแซ่บไปอันนี้
นี่อืม
แซ่บ ถ้าบ่แซ่บกะทิสูตรเขา ถ้าแซ่บกะทิสูตรเขาเขา
อืมยอมหลายๆอันนี้
อืม ยอมซะ
หลายบ่หมดนะ
ยำตำหุ่งเนี่ยมืดอ่ะ
ตั้งหลายด้วยเนาะ พักตึมอ่ะ ง่วงออกมาแบบตื่นสมบ่เกิดแบบพาซึม
ไปละแรงอันนึงก็กินสม
ตาโซ เบิ่งผู้นี้ก่อน
ผีญี่ปุ่น
ฮ้อนแหง ต้นไก่การใส่เข้าให้อยู่อัน อยู่ทางอัน ทางนี้เขาจะเห็นอันนี้เลยคันถ้าเป็นเขาเลย
นี่เนาะ
เขาที่เสื้ออันนี้แล้วเขาก็สี
บ่ทันแม่มาบัง
เจี๊ยบเลย
เขาเอาบังนะ
แม่นแล้วก็อันนี้
บังตัดย้วยนะ
ด้วยลองเฮ็ดอ่ะ เออกันอันนี้แต่ว่าอันนี้มันบ่เป็นเข้าแล้วมันฟุ้ง
อืม
แต่ถ้าเป็นเข้ามันจะเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ตายก็พอได้หยองแท้วะ
เออเดี๋ยวได้อยู่นี่
เต้ใส่คือเล้าน่ะหลังบ่กงมันบ่แล้วเด้
บ่
เฮ็ดเวียกน่ะ
ป้าเขาก็มีวิธีเนาะบ่แม่นว่าหลังกงมาจังแล้ว
หลังกงมันละเอียดกว่า กวดเงินคือกันลองลองเฮ็ดหลังซื่อๆกวดลงไหม
หลังซื้อตลอดเลย
หลังซื่อเขาขี้คร้าน
บ่ดอก
เดี๋ยวทางนี้อ่อนเดี๋ยวซักเขาก่อน เนาะ
tôiเอาเฮ็ดวันนึงมึงดูซักมึงดู
อืมสิเจ้าอ่านซะ
ลองมึงดูลองมึงดูลอง
ลองละ
ซักทางอ่อนนี่ขึ้นก่อน
การปลูกข้าวโพดอ่ะอ้วนปลูกมองพุนเนาะมาเมื่อเช้านี่เดินทางมองพุนมาแล้วถ้าเป็นมากมาแล้วต้วยก็สิฮักใส่เป่าแล้วก็ส่งคนส่งเมือส่ง
แมนแมนทางนั้นนี่อูมื้อเช้านี่อูสิไปอ่า นั่งเบิ่งเนาะนั่งเบิ่งเขาเจ้าปลูกแล้วตัวนี้ก็เลยว่าได้ลงมือหน่อยนึง
ได้สร้างว่าซักมือเซาเสื้อมือเซาหนึ่งเด้อ
ไม่ใช่แล้ว
ใส่แล้ว
เอาขึ้น นี่ใส่เบี้ยให้อันนี้
อันนี้เขาจะอยู่ลาวเขาจะเอิ้นหุ่มคุง
แม่กระบังนี่ขนาด
เยี่ยมกับเฮ็ดได้อยู่
ได้อวยตาย
นี่เด้มันแข็ง
แตกสาแตกสายเนาะมีกองอ่ะ
ข่อยว่าบ่เป็นน้ำกล้องดอก
กอง นี่เห็นบ่เห็นบ่
บ่เห็น
อ้าว ธรรมดาไส้นี่เขาซักหลายๆนะไม่สุกเนาะก้มไปนี่จอดจอดจอดไปเลย
อืม นี่เด้มันแข็งบ่นี่ ไปขุด
นี่ ถ้าคันท่าอันสลีมันขึ้นมาเต็มนี่นะ
อืม
งามเลยได้นี่นะ
หญ้าว่างาม
แม่น
<laughs>
สลีเลยเนาะเราต้องเอาหญ้าให้มันร้อนในตัวต้องได้เสียหญ้าเลยนี่
แม่นแล้ว
ต้องได้เสียหญ้าสลีเลยเด้อนี่
แต่ว่าเสียก็อีบ่ได้เสียหลายเพราะว่า อันบ่อนทางนามีหญ้าหันมาคูดออกหมดอ่ะ
อืม เอาอันเอาแหวกมาเสียเอาจานเสีย
ซื้อเบิดละเด้ สิเหลือแต่หมดแต่หมู่ละเด้บัดนี้
ซื้อก็ซื้อไปเถอะอีแม่แหละ
ซื้อได้ละ วิชาเฉพาะแม่ก็มี
ฮะ
วิชาเฉพาะแม่ก็มี
ก็นี่เลยวิชาเฉพาะอีแม่ตะกี้
บ่แม่นอีมาเซอร์นี่นี่ตลอด
เซโอ ชีวิตมีอย่างนั้น
เฮ้ย นี่มึงนี่ตั้งหัวผีนี่ไหมครับ
ฮะ
มันแข็ง
มันบ่ได้
มันแข็งแล้วหัวผี เรียกว่าหัวผีสิ
หัวกะโหลกผี
อันนี้มันเป็นโนนเนาะทุกคนเนาะบอนนี่เป็นบอนที่ว่าโนนโนนหลายเลยวันนี้นี่ตอนที่เขาเจ้ามาดุดให้แถวนี้สิโนนกดมูแล้วก็สิดุดตัวนี้ไปไว้อยู่ในโซนนั้นเนาะโซนนั้นสิเป็นโซนแบบโซนลุบ เลยเฮ็ดให้ดินของเขตนี้เป็นดินแข็ง แต่ว่าบังเอิญปลูกแต่ละบอนนี่บอนไหนที่มันลุบปลูกบ่ขึ้นบอนไหนที่มันโนนๆอันนี้ผัดปลูกขึ้นงาม
สลีวะ
สังเกตเห็นอ่าขั้นว่าไปเบิ่งใกล้ๆเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ
มันมีน้ำห้องนี่
เพราะว่าในตัวนี้นี่ปลูกได้ประมาณสี่ห้ามือละค่อนข้างว่า งามละโอ้ยงามตา <laughs> นี่ทุกคนเห็นบ่ น่าจะเห็นอยู่ที่บ่ ต้องซูมเข้านิดนึงก่อนเนาะ ซูมออกซูม กืบเข้าไป เห็นบ่เห็นบ่เขียวๆนี่นะ นี่เป็นประมาณนี้เด้อ เรียบแล้วเนาะเรียบไปเลย ถือว่าในตัวนี้เนาะเฮาเฮ็ด เฮ็ดจนสุดพุ่นละโอ้บ่เห็นเฮาเหยียบแน่แล้ววะ นี่นี่ไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆนี่โอ้บนอันนี้นี่บอกเลย อันนี้ถือว่าน่าจะขึ้นทุกเม็ดเนาะเพราะว่าออกสามต้นเขาใส่ประมาณสามเม็ดคุมหนึ่งสามเม็ดหาสี่เม็ดบางบางจุดก็สี่เม็ดเนาะสังเกตเห็นว่าบอนที่เป็นอันนี้นี่บอกเลยว่าโคตรงามบอนที่เขาจูดอันนี้นี่นะแล้วเขาซักใส่นี่นะ งามแบบสุดยอดยกโป้ให้เลยเวลาปลูกสาลีข้าวโพด อืมบอนแข็งๆมันก็โอเคอยู่แต่มันบ่งามเท่าบอนอันนี้บอนอันนี้มันสิเป็นฝุ่นเนาะเป็นฝุ่นที่เขาจูด ต้นไม้พวกนี้แล้วก็ มันก็สิได้ฝุ่นมาเพื่อสิเฮ็ดให้เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้อีกเทื่อนึงเนาะ ในจุดนี้นี่ กองนี้เป็นกองที่ว่าเผาแล้วไหม้ยากที่สุดเขาเลยแบบให้เขาเจ้าดุดแล้วก็มากองไว้นี่มันมีสองจุดเนาะกองนี้แล้วก็กองนั้นนี่ สองจุดที่ว่าดุดบ่ทันแล้ว เบิ่งเขตเขตนี้ขนาดยังบ่ทันถมที่ว่าเหลือจังใด ใส่ละเปะปะอันนี้อยู่ เพราะว่าสองสามมื้อมันนี่เฮ็ดให้ อ่าฝนตกถึกแน่เนาะฝนตกถึกแล้วก็เฮ็ดให้ พื้นที่นี่มัน ซุ่มซื่น ต้นไม้ก็ยิ้มเปื่อยๆเนาะ แล้วก็งามในในส่วนนี้ เป็นยังไงได้อยู่อ่ะ
เลยเนาะ
อันนี้บ่แม่นข้าวโพดให้ไก่ว่ะ
แม่นตัวข้าวโพดเมื่อเช้าเป็นสีบอลแม่นข้าวโพดกิน
เราสิฮู้จังได๋บัดบัดสิกินมามันเป็นให้ไก่อันใดให้กิน
อันใดก็คนกินได้คือกัน
แต่มันสิบ่แข็งว่ะตัวนี้
แข็งเต้
ถ้าเป็นข้าวโพดให้ไก่ยังสิแข็งเลย
มันสิมีสองประเภทข้าวโพดให้ไก่กับให้ข้าวโพดให้คนกิน
โพดมันมันก็มีสองอันเนาะข้าวโพดหวานนึงเนาะ
แม่น
ข้าวโพดอันนั้นนึง
ข้าวโพดนี่ขาวอันเขาเอิ้นสลีเหนียวอะนะ เออสลีเหนียวอันตัวแม่นตัวนะฮะตัวอันที่เราปลูกเมื่อกี้ฮั่นสลีเหนียวเป็นประเภทแบบแบบแม่จันปลูกอยู่เฮือนฮั่นเพราะว่า
จะรีเหนียวเนี่ยเด้ออาหารมันแดง
จื้อ
มันเหนียวเนี่ย
อันนั้นก็แก้นมันแดงซิโอ
นะ
แก้นเขาเจ้าอันเอื้อบเคลือบยาโออันนั้นนะ
เออ
เพราะว่าอันลูกเคยซื้อมาปลูกอันตอนเจ้าพดให้แม่จันทุกเช้าอะนะ
อืม
เออนั่นแหละตัวนั้นแหละนะ
ตัวนี้นี่บ่ได้หดเลยอาศัยน้ำฝนเพราะว่ามันเป็นฤดูมัน ฝนตกแล้วก็ให้ได้เพราะว่าในช่วงเช้าๆหรือช่วงกลางคืนฝนสิมักตกเนาะตกลงมาเฮาก็อาศัยน้ำฝนนี่แหละที่จะมาหดให้กับต้นข้าวโพดสาลีเฮา
ตอนช่วงแม่จันอยู่อันนั้นบ่ฮดพะบ่ได้อยู่ลองซานหั่น
เป็นหยัง
ช่วงนั้นเป็นช่วงยามหนาวเด้มันปลูก
แม่นแม่นที่จริงอันนี้มันปลูกได้ทุกยามเนาะเพียงแต่ว่าในยามตัวนั้นหั่นมันเป็นยามที่ว่า หน้าแล้งฝนบ่ตกแต่สมมุติว่าเราสามารถปรับพื้นที่การวางท่อดีๆเฮ็ดจุดแบบ เขาเอิ้นใส่น้ำแบบสวิงเนาะให้มันหมุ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 นตลอดมันก็สามารถปลูกต้นสาลีข้าวโพดได้ทั้งสองฤดูนั่นเอง
เย่
เห็นหน้านะนี่เห็นหน้ารอๆนะนี่ก็มีความรู้ใส่ได้
ความรู้จากประสบการณ์จาก YouTube
แม่นหวะ
ตัวจริงก็ไม่แล้ว
เบิ่งหน้าเด้อทุกคนเบิ่งหน้าเด้อ แม่ แม่ เลี้ยวมานี่มึงดู เลี้ยวมานี่มึงดู เลี้ยวมาแม่ หรือเอาที่เอานอนกล้องลงหน่อยนึงเนาะ เฮ้ยร้องนะ <laughs> เพิ่นเอาเพิ่นย่านนะ ย่านดำว่าซ่านใส่ครีมอย่างตัวครีมอย่างเต็มหน้าเลยเนาะ
กันแดดกันแดด
อันนี้กระโตะอันนี้กระตังอะไรจังไหน <laughs>
นี่ หลังจากที่ไปซัก สาลีเนาะข้าวโพดเนาะเต้พูนเต้พูนเต้พูนจนว่ามาฮอตพีอันนั้นเป็นปลูกหมดเลยเด้ ปลูกสาลีมันมีมันมีทั้งสาลีที่สาลีขาวที่กินได้คือแบบแม่จันปลูกกับสาลีอะเขาเอิ้นยี่สังเกาะสาลีอันที่แบบว่าเราเป็นข้าวโพดที่เกลือไก่ฮะนะ
แม่นที่จริง สำหรับเกลือไก่กับสำหรับนั้น
แมน
ทายไหม
นี่พอสดอยู่นี่เอง
อยู่พอเยี่ยมนี่เลย
อร่อยแต่คำแรกจนคำสุดท้าย
ใกล้เสร็จแล้ว
<laughs> อันนี้อันเฮือนหลังนี้นี่เห็นแล้วคิดเห็นตอนสมัยอัน พอจ้อยแม่จันพาออกเฮือนมาแรกๆละมันสิเป็นแบบนี้แหละแล้ววันนี้เรามันสิลงพนักอีกใด พอลงพนักมาขั้นหนึ่งสิบ่บ่มีขั้นใดลงพนักมาแล้วสิเป็นบ่อนนั่งลิ้นแล้วก็ออกไปห้างสิเป็นเฮือนครัวแล้วก็ซานมีซานอาบน้ำตะกี้นะ
นั่นแหละมีเห็นครัวอยู่มีซ่านนี่แหละนี่ก็ได้
เนาะเฮ็ดนั่นเนาะเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอานี่ก็ได้แต่ว่าอันตอนยังน้อยหันสิบ่ได้เฮ็ดแบบนี้ก็คือสิอัน
ไปถึงก็ไปถึงสอง
สิอันบ่มีขั้นใดแนวนี้สิอันแบบว่า พนักลงมาหน่อยนึงสินะ มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยมาโคกน้องนะโอ้โคกอีหลีบ่มีน้ำจักหน่อย <laughs> โคกแท้ๆอันนี้นะฝนบ่มีน้ำเลยแล้วก็มีต้นมะพร้าวเนาะ
โซนคันนานี่เขาสิปลูกต้นมะพร้าวอยู่ต้นแบบใช้ระยะแบบ
อืม
ดนถ้าถึงนี่สิปลูกกงมะพร้าวทั้งหมดแล้วก็
อืม
ว่าทั้งหมดบ่มันก็บ่ทั้งหมดเป็นมันสิมีพวกนี่มาเบิ่งไหม
หืม
ที่มีพวกมะนาว
อืม
กกคากกขิง
อืม
สำหรับแบบว่าใกล้เฮือนครัวเฮ็ดเฮือนครัวอยู่หั่น
เออ
อยากกินเฮาก็เพียงย่างมานิดนึงแล้วก็มากิน
โอเค
บ่อนใดที่ว่าเฮาได้ใช้ได้กินประจำเฮาก็สิเอาไว้ใกล้ๆตู้ใกล้ๆเถียงนี่
อืม
บ่สิเป็นมักเพชรมักนาวอย่างต่างๆเนาะ
อืม
เฮาก็สิมาเก็บอยู่นี่หลังจากนี้ก็สิมีมะพร้าวที่ว่าเฮาปลูกไว้โซนนี้ก็สิมีทางมะพร้าวไฟมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็
อืม
มะพร้าวกะทิ
อืม
สิเอาไว้ทางเทิงนี่เพราะว่าทางเทิงนี่ก็เป็นโซนที่ว่า หากก็ขุดเป็นหนองเป็นเป็นแนวนี้ไหมเนาะตัวก็เห็นตามของไทยนี่แหละเพิ่นก็เอาเฮ็ดแบบตามแคมหนองนี่คือกันมันสิงามเนาะแล้วก็ตัวนี้นี่ส่วนหลายเขาจะสิขุดขุมไปว่า
อืม
ตามที่เพิ่นบอกก็คือห้าสิบกว้างห้าสิบยาวห้าสิบแล้วก็เลิกห้าสิบอีกเทื่อนึงแต่ว่าตัวเฮ็ดบ่ฮอดย้อนว่า ขุดเลิกกะกะซ้ำนั่นนะเพราะว่า ดินตัวนี้เฮาหาก็ขุดขึ้นมามันจึงมันยังบ่ทันอัดแน่นที่เราสามารถปลูกได้เลย
อืม
ตัวนี้นี่แล้วก็ตัวนี้นี่สิปีหนองเนาะตามจินตนาการก็คือสิเฮ็ด อ่างอย่างต่างๆไว้เทิงนี่อันนี้เป็นไอ้คิดแน่เนาะ หลังจากน้ำมันล้นอ่างนี่มันก็
ฮิโรล่า <laughs>
หลังจากน้ำมันล้นอ่างนี่มันก็สิลงสู่หนองเทื่อนึง
แมน
แล้วทางนี้ก็สิเป็นโซนสำหรับการปลูกอ่าสาลีข้าวโพดอย่างต่างๆไว้สำหรับให้สัตว์เนาะแต่ว่าสัตว์บ่มีจักตัวเทื่อ
อืมมีแต่
ให้สัตว์ปลูกไว้ซื่อๆเนาะ
อืม
แต่ก็ให้คนกินแน่ให้สัตว์กินแน่ แล้วเอาพี่ ยาวดินี่
เออ
ยาว
อันมือนี่ฮันละแม่นแบบว่าจังไดวะ แบบว่าอัน มาเศร้าพ่อน่ะนัดตุกตาเด็กกับบ่ทันแล้วก็เลยนัดตุกตาว่าเป็นวัน วันอังคารกันเด้อจะค่อยสิพาตุกตามาเพราะว่าอันนี้มาเฮ็ดเวียกเนาะ
อันนี้ก็เป็นอ่า
นา
นาเนาะ นานี่ก็เป็นจุดสำคัญคือกันที่ว่าเฮาซีมาเฮ็ดการเกษตรก็คือตัวได้ศึกษาตามมา
อืม
แนวทางของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนาะ
อืม
ก็คือแบ่งพื้นที่สามสิบ สามสิบ สามสิบแล้วก็สิบ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์แม่นพื้นที่หนองนา
อืม
นาสามสิบเปอร์เซ็นต์พื้นที่น้ำพื้นที่หนอง
เออ
อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์แม่นพื้นที่สำหรับต้นไม้ยืนต้นอีกสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับพื้นที่ ปลูกหอปลูกเฮือนแล้วก็บ่อนเลี้ยงสัตว์เนาะแต่ว่าบอนต้นไม้ยืนต้นมันก็มีหลายเติบแต่ว่าสีแบ่งไว้เฮ็ดเลี้ยงสัตว์ไว้หลายเนี่ยเนาะ
อืม อืม
เพื่อให้แบบว่า ว่าพอเพียงบ่มันก็สามารถพอเพียงได้คือกันแล้วก็เฮาก็อยากรวยนำเนาะ
อืม <laughs> จักรวยวะนี่
<laughs> เฮาก็เลยสิเลี้ยงหลาย
จักรวยวะนี่
ตามที่เพิ่นบอกว่าเฮ็ดพออยู่พอกินเหลือกินก็คือเอาไปขายเนาะ
อืม
นี่ที่มีหนองนาทางนี้
มื้อนี้อากาศมันร้อนหลายทุกคนฉะนั้นอัน ก็เลยว่าอันมาแล้วก็เลยมาปลูกสลีช่วยแม่สุกเนาะแล้วอันนี้ก็มาครั้งแรกเนาะพอดีโอกาสได้มาเวียงเลยเพราะว่าวันที่สิบแปดตุกตาสิอ่าสาวสาวซำเหนือสิกลับอันนั้นเนาะก็เลยบ่ได้ส่วนมามื้อนี้บ่ได้หาหาหนออยู่แต่ว่าบ่ได้อันถ่ายคลิปเนาะฮักฮักแคมอันนี้ซื่อๆเดี๋ยวมื้อวันมาจะค่อยสิส่วนตุกมาเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆเนาะแล้วก็สิมารีวิวสวนเต็มๆแต่ว่าอันนี้ก็คือเอาแบบ
เอาคร่าวๆก่อนเนาะ
คร่าวๆพาทุกคนมาเบิ่งซื่อๆมื้อนี้มาสวนต้วยเนาะ
เอามื้อหน้าจึงเอาใหม่ก็ได้ซั่น
เออเพราะว่าตั้งแต่แยกจากกันตอนที่ขึ้นยนต์พุ่นแล้วก็ เออแล้วก็บ่เห็นกันเลยแล้วอูก็บ่ได้ถ่ายคลิปเอาต้วยต้วยก็บ่ได้มาถ่ายคลิปซองอูเนื้อเลยอันนี้ก็หากลับมาจากเดือนละสองเดือนสองเดือนสามเดือนแล้วเนาะ
ประมาณนั้นเพราะว่ามันบ่มีเวลามาเจอกัน
ประมาณสองเดือนสามเดือน ไม่นบ่มีเวลามาเจอกันอ่ะพอมีถือโอกาสมาแล้วก็เออมาแวะซะตามคำขอของทุกคนที่บอกให้มาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อูในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายและอย่าลืมไปติดตามช่องโต่ยโย่ยสองล้อเที่ยวลาวเด้อ
ตลอดทุกคนบ่ต้องไปเด้อบ่ต้องไปเด้อฝากตลอดโพดบ๊ายบาย
ขอขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย